เนื้อส่วนนี้มันตับนี่นาอืมแต่ว่ากลิ่นเหม็นคาวไม่มีเลยสักนิดเดียว เนื้อแน่นแน่นแถมยังติดมันดีซะด้วยอืม
ตรงนี้คือเนื้อสามชั้น ชั้นเนื้อกับมันที่หลอมรวมกัน กระจายไปทั่วปากเราเลย สิ่งนี้เนี่ยอร่อยเกินบรรยาย
อืม เนื้อเสลอยนี่ เนื้อละลายในปากแทบจะทันที ส่วนที่ใหญ่ที่สุดเป็นส่วนมัน แต่พอกลืนกลับลื่นคอรู้สึกดีทีเดียว
รสชาติและสัมผัส แล้วก็ความอร่อยของแต่ละส่วนนี่กับคานิวาลเลย ให้ตายสิ
ทุกคนคะ ทางนี้ก็คือสมบัติแห่งอาหารยุคโบราณเนื้ออัญมณีค่ะ คุณโทริโกะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ไม่ต้องพูดอะไรหรอกเธอก็ลองสักคำสิ
เออเออไม่อะคือฉัน
งั้นก็เอาไปเป็นของฝากก็ได้ทำให้พวกนั้นรู้สึกว่ามากับพวกเราจริงๆอะเนาะมันอร่อยจริงเลยโอ้อื
เอ๊ะ จะดีเหรอคะ
มอืมไม่ต้องคิดมากหรอกเนาะยังไงฉันก็ต้องขอบใจเธอด้วยอยู่แล้วอะเนาะ
ขอบใจ เอ๊ะ
อืมใช่ ก็เป็นเพราะว่าเธอปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมายังไงล่ะฉันถึงได้มานั่งกินเนื้ออัญมณีกับทุกคนในตอนนี้